สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน ได้เข้าประกวด ได้รางวัลที่สอง จากอาจารย์อลามเรืองฤทธิ์ครับ รางวัล เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจครับผม สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน ผมเข้าใจแล้วครับ สมาชิกทั้งหลาย ถึงราคาพระถึงแพง ไม่ราคาประเมินไม่ได้ เพราะว่าอภินิหารมีจริงครับผม แล้วก็ มันไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆนะครับท่านเพื่อนๆ